สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ คุณสมบัติ การใช้ กับดัก Modify ครับผม จะมาแนะนำนะครับผม ตัวนี้คือ ที่เขาให้ผมมาใช้ครับผม เป็นเพจของคุณมดดำมดงานครับผม ตัวนี้ก็ใช้ดีมากครับผม แบบนี้ครับ นะครับ แบบนี้ครับใช้ดีมากครับผม แต่ว่า นะครับมีแต่นะครับแนะนำจากประสบการณ์นะครับผม แต่ว่า ผมแนะนำนะครับผม แนะนำครับผม อยากจะให้ย่นครับผม อะไรเขาเรียกว่าอะไรอยากจะให้ย่อครับผม ย่อให้มันเข้าไปข้างในครับผม ตัวนี้ครับ ตัวที่ หนูจะมาเหยียบนะครับ ที่มันเข้ามาจะมาเหยียบนะครับ อยากให้ย่อเข้าไปข้างในอีกครับผม ย่อเข้าไปข้างในครับ แล้วก็บีบตัวนี้ให้มันเล็กแล้วก็เอาเดือยตัวเนี้ย เดือยตัวเนี้ยให้มันเข้าไปอีกครับผม เข้ามาแบบให้ถึงเกือบถึงตรงเนี้ยครับผม เนี่ย ให้มันย่อแล้วก็ย่อตัวนี้เข้าไปอีกครับเนี่ย ตรงโค้งครับย่อให้มันเข้าไปอีกครับ ย่อให้เข้าไปอีก ยิ่งลึกได้ยิ่งดีครับผม เอาไว้ดักหนูใหญ่ครับผม เวลาหนูมันจะเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาเหยียบตรงนี้ปุ๊บมันจะหมิ่นครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ ช่วงแค่ตรงเนี้ยมันจะหมิ่นครับ มันจะมีโอกาสพลาดสูงครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราย่นเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่าเราย่นตัวนี้เข้าไปให้อยู่ลึกอีกครับ อยู่ลึกเข้าไปครับผมหนูมันก็จะเข้าไปลึกครับผม มันก็จะมีโอกาสพลาดน้อยครับ อันนี้มา แนะนำครับผม มาแนะนำผู้ผลิตหรือว่า ผู้ที่ใช้ครับผม แต่ว่าแบบนี้ก็ใช้ดีครับผม แต่ว่าอันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆนะครับ แล้วอันนี้ ที่ผม ทำขึ้นมาเองครับผมเนี่ย แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้คือที่ผม คิดค้นดัดแปลงขึ้นมาครับผม เนี่ยครับ ผมซื้อมาครับผม ผมจะเอาตัวนี้ออกครับผม ผมจะเอาเดือยตรงนี้ออก แล้วผมก็จะมาทำอันนี้เอาผมจะเอาลวดอันนี้ทำครับผมเนี่ย นะครับ ลวดทำแล้วก็เอาเหยื่อมาใกล้ๆนะครับเอาเหยื่อมาติดอยู่ตรงนี้เลยครับ นะครับเอาเหยื่อมาติดอยู่ตรงนี้เลยครับเพื่อที่ว่าหนูมันเข้ามามันจะเข้ามาลึกครับผม นะครับ เห็นชัดไหมเนาะ หนูมันเข้ามาลึกครับผมเข้ามาลึกแล้วมันจะเข้ามาดึงครับ เนี่ยครับ จะเข้ามาดึงครับมันจะเข้ามาลึกครับโอกาสพลาดมันจะน้อยมากครับผม แทบจะไม่รอดเลยครับถ้าเป็นหนูใหญ่นะ โอกาสรอดออกไปนี่ยากมากครับผมเพราะว่ามันต้องกัดตัวนี้แล้วก็ดึงครับผมดึงแล้วมันจะข้ามลึกครับผมมันจะถอยไม่ทันครับมันจะผ่าออกไม่ทันครับผม เนี่ยครับ ที่ผม คิดค้นดัดแปลงขึ้นมาเองครับผม อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรใครนะครับผม เนี่ยครับ แต่ว่าตัวนี้ครับผม ตัวนี้เขาจะเข้ามา เหยียบหมิ่นครับผม เขาจะเข้ามันจะเหยียบหมิ่นครับผมมันจะเหยียบแค่ตรงนี้ครับผม เหยียบปุ๊บมันจะหมิ่นครับผมเนี่ยครับมันจะเหยียบหมิ่นครับปุ๊บ มันมีโอกาสพลาดสูงครับผม ที่ผมเคยได้ครับผม มันติดอยู่ตรงนั้นนะตรงฟันมันนะครับผม นะครับเกือบหลุดครับผม แล้วก็ติดขาครับผม ขามันขาดอยู่ตรงนี้ครับขามันขาดติดอยู่ตรงนี้ครับขาหน้ามันครับ ช่วงเท้ามันครับผม ช่วงอุ้งมือครับมันเนี่ยมันติดช่วงตรงนี้มันครับผม ติด แล้วมันขาดหายไปยังไงไม่รู้ แล้วมันติดอยู่ครับติดอยู่ตรงนี้ครับผม นั่นผมก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าต้องทำคลิป แนะนำบอกครับผม เนี่ยครับ จะเป็นแบบเหลี่ยมหรือแบบกลมก็แล้วแต่ครับผม จะเป็นแบบเหลี่ยมหรือแบบกลมก็ขอให้มันแบบอันตรงเนี้ยกระเดื่องที่หนูถ้าไม่เหยียบไปผม ให้มันเข้าลึกๆไปอีกนิดครับผมมันจะดีมากเลยครับผม เพราะว่าหนูมันจะอันนี้ หนูมันจะเข้ามาลึกครับผมถ้าเกิดว่าทำนี่มันเข้าไปอีกครับ หนูเข้ามาลึกแล้วโอกาสพลาดมันจะน้อยมากครับผม โอเคครับผม ก็มา แนะนำบอกกล่าวกับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินทางสายนี้ครับผมที่หากินทางด้านนี้ครับผม นะครับ อยากจะให้ทำตรงนี้ให้มันแบบลึกๆเข้าไปครับผม เล็กๆเข้าไปให้อีกนิดครับผม เพื่อที่ว่าหนูมันจะสืบเท้าเข้ามาลึกอีกนิดครับ มันได้โอกาสพลาดน้อยครับผม โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ